คุณอาจเคยตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่จักรวาลจะตอบสนองฉัน เมื่อไหร่โอกาสจะเข้ามา เมื่อไหร่พลังชีวิตของฉันจะกลับมาเต็มอีกครั้ง แต่จริงๆแล้ว จักรวาลไม่เคยหายไปไหน มันไม่ได้หยุดทำงาน มันไม่ได้เมินเฉย มันแค่รอคลื่นแรกจากคุณ ไม่ใช่คลื่นความคิด ไม่ใช่คลื่นความหวัง แต่คือคลื่นของการลงมือทำจริง คลื่นแรกเล็กมาก ไม่มีเสียง ไม่มีใครเห็น แต่จักรวาลสัมผัสมันได้ เพราะจักรวาลไม่ได้รอคนที่เก่งที่สุด แต่มันรอคนที่เริ่มก่อน และเมื่อคุณเริ่มขยับ ไม่ว่าเล็กแค่ไหน ไม่ว่าช้าแค่ไหน ถ้าคุณขยับด้วยความตั้งใจ แรงกระเพื่อมแรกของคุณจะปลุกคลื่นตอบรับที่คุณไม่เคยคาดฝัน วันที่ 12 แรงกระเพื่อมแรก ปลุกจักรวาลด้วยการเริ่มของคุณเอง ทำไมแรงกระเพื่อมแรกจึงสำคัญ เพราะในทุกการเปลี่ยนแปลง ในทุกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะในจักรวาลหรือในชีวิตจริง ไม่มีอะไรเริ่มจากความพร้อม ทุกอย่างเริ่มจากความกล้าแม้ยังไม่พร้อมก็ตาม และความกล้านั้นมักปรากฏในรูปของแรงกระเพื่อมเล็กๆที่ไม่มีใครเห็น แต่คุณรู้ว่ามันเริ่มต้นมาจากคุณ แรงกระเพื่อมแรกสำคัญมากค่ะ เพราะมันเป็นสัญญาณที่คุณบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมจะเดิน แม้จะยังไม่รู้ทางทั้งหมด ฉันพร้อมจะเริ่ม แม้จะยังไม่มีคำตอบใดที่ชัดเจนก็ตาม ในมุมของจักรวาลแรงกระเพื่อมแรกของคุณจึงเท่ากับคำสั่งงานที่ทรงพลังมาก เหมือนคุณโยนหินก้อนเล็กๆ ลงไปในน้ำที่เงียบนิ่ง วงน้ำที่สั่นสะเทือนออกไป คือการปลุกพลังที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ในชีวิตจริง คนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ มักไม่ใช่คนที่รอให้จังหวะสมบูรณ์ แต่คือคนที่กล้าทำสิ่งแรกก่อนที่ใครจะเห็น และสิ่งนั้นอาจจะดูเล็ก แต่ถ้าคุณทำด้วยพลังที่แนบแน่นจากหัวใจ มันจะเป็นเหมือนคลื่นเล็กๆที่ค่อยๆพัดแรงขึ้น จนโลกต้องหันมามอง คลื่นแรกจึงสำคัญเสมอค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเริ่ม แต่มันคือการประกาศตัวตนต่อพลังงานทั้งหมดในจักรวาลว่า ฉันอยู่ที่นี่ และฉันเลือกจะเริ่มเดี๋ยวนี้ หากคุณต้องการให้พลังของจักรวาลหันมาหาคุณ อย่ารอคำอนุญาตจากใคร แต่จงเริ่มกระเพื่อมจากหัวใจของคุณเอง และคุณจะรู้ว่าคลื่นแรกที่คุณปล่อยออกไปนั้นอาจเล็กในสายตาคนอื่น แต่ยิ่งใหญ่พอจะสั่นไหวในอนาคตทั้งชีวิตของตัวคุณเอง แล้วลองมาดู 3 เทคนิค สูตรปลุกคลื่นจริง ทำลายกรอบเก่า แล้วเริ่มให้ได้ใน 24 ชั่วโมง เทคนิคที่ 1 ทำลายพิธีกรรมเดิม เริ่มจากสิ่งที่คุณไม่เคยเริ่มแบบนี้มาก่อน เป้าหมายของเทคนิคนี้เพื่อตัดวงจรความเคยชิน ที่ทำให้คุณวนอยู่กับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ แรงกระเพื่อมแรกจะไม่เกิด ถ้าคุณยังเริ่มแบบเดิม เช่น เดี๋ยวขอเตรียมก่อน ขอคิดก่อน รอแรงบันดาลใจก่อน แต่คราวนี้เราจะเริ่มจากความแปลก เพื่อปลุกสมองให้ตื่น แล้วก็ปลุกจักรวาลให้หันมามองเราค่ะ เราลองมาดูภารกิจสำหรับเทคนิคนี้กันค่ะ ลองเลือกสิ่งที่คุณไม่เคยทำตอนเริ่มอะไรสักอย่าง เช่น เปิดเพลงแล้วเต้นก่อนเริ่มงาน ลองเขียนประกาศใส่โพสต์โดยไม่จำเป็นต้องร่าง ลองใช้มือซ้ายวาดไอเดีย ถ้าคุณถนัดขวา ใช้มือขวาวาดไอเดีย ถ้าคุณถนัดซ้าย ลองเปลี่ยนสถานที่เริ่มต้น เช่น ปกติคุณอาจจะเขียนโปรเจกต์อยู่บนโต๊ะทำงาน คราวนี้ให้ลองไปเขียนที่สวน หรือที่ร้านกาแฟที่นั่งสบายๆแทน ผลลัพธ์สำหรับภารกิจเหล่านี้ คุณกำลังจะสร้างพฤติกรรมใหม่ที่สมองไม่คุ้นเคย และสิ่งนี้ล่ะค่ะ จะเป็นพลังที่จะปลุกตัวคุณขึ้นมาแบบไม่ตั้งตัว เทคนิคที่ 2 ใช้พลังทำแบบไม่เสร็จ ปล่อยให้จักรวาลมาเติมเอง เป้าหมายนี้ทำเพื่อเราจะเริ่มโดยที่เริ่มแล้วไม่จำเป็นต้องปิดงาน ให้จักรวาลมีพื้นที่ในการที่จะมาร่วมมือกับเรา ลองสังเกตนะคะ หลายคนเริ่มแล้วก็หยุด เพราะกลัวไม่เสร็จดี กลัวยังไม่เป๊ะ แต่ในโลกของคลื่นพลัง การเริ่มแล้วปล่อยให้บางอย่างยังค้าง คือการเปิดช่องว่างให้จักรวาลเข้ามาต่อเติม ภารกิจค่ะ เขียนครึ่งหนึ่งของไอเดียแล้วหยุดตั้งใจ ถ่ายวิดีโอ 10 วินาทีแรก แล้วลงเลย ออกแบบชื่อโปรเจกต์แต่ยังไม่ใส่คำอธิบาย หากคุณลองทำสิ่งเหล่านี้ คุณจะรู้สึกว่าพลังมันยังเหลือ ทำให้คุณอาจจะอยากกลับมา และจักรวาลจะเริ่มส่งแรงสะท้อนเข้ามาเติมในจุดที่คุณปล่อยไว้ เทคนิคที่ 3 สร้างเสียงที่โลกจะได้ยินภายใน 1 วัน เป้าหมายเพื่อเปลี่ยนพลังภายใน ให้มีพลังสั่นออกมาภายนอกแบบจับต้องได้ ตัวคลื่นพลังจะขยายจริง เมื่อมันเดินทางพ้นตัวคุณแล้ว มาดูภารกิจกันค่ะ ลองสร้างบางอย่างที่มีคลื่นจริงส่งออกจากตัวคุณ เช่น พูดความตั้งใจผ่านเสียงของคุณ อัด voice แล้วโพสต์ดู ลองส่งข้อความหาใครบางคนที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะเริ่ม หรือเขียนคำว่าฉันเริ่มแล้ว ลงในที่ที่คุณกลัวจะโดนเห็นมากที่สุด เช่น Story IG หรือบนกระจกในบ้านก็ได้ค่ะ คลื่นจะขยายออกไปนอกตัวคุณ และนั่นคือแรงกระเพื่อมแรกที่จักรวาลจะเริ่มสั่นตาม สรุปนะคะ 3 เทคนิคของเวอร์ชันนักรบทอฝัน เทคนิคแรกก่อน เราต้องเรียกว่าเปลี่ยนพิธีกรรมเดิมๆเพื่อปลุกความกล้า เทคนิคที่ 2 ค่ะ เริ่มแบบยังไม่เสร็จ เพื่อเปิดพื้นที่ให้พลังใหม่ และเทคนิคที่ 3 คือปล่อยคลื่นสู่โลกเพื่อสร้างโมเมนตัมจริงค่ะ นักรบที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่มีแผนพร้อมที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด และไม่ใช่คนที่ได้รับโอกาสก่อนใคร แต่คือนักรบที่กล้ากระเพื่อม แม้โลกจะยังเงียบ แม้หัวใจจะยังสั่น แม้ยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร และคุณก็คือหนึ่งในนั้น นักรบทอฝัน ผู้ไม่เคยให้ความฝันเกิดขึ้นเอง แต่จะเลือกที่จะปลุกคลื่นลูกแรกด้วยตัวเอง คลื่นแรกของคุณอาจไม่มีใครเห็น อาจไม่มีเสียงตอบกลับในทันที แต่คุณจะรู้ได้ทันทีว่าโลกภายในของคุณนั้นขยับแล้ว เมื่อโลกภายในขยับ โลกภายนอกจะเริ่มตาม เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคนที่เงียบ แต่ตอบสนองต่อคลื่นที่เริ่มเคลื่อนจากหัวใจจริง ขอให้วันนี้คุณเลือกที่จะส่งคลื่นแรกออกไป ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องแน่นอน แค่เริ่มให้โลกได้ยินคุณสั่นสะเทือน และเมื่อคุณทำได้ คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แค่เริ่ม แต่จะกลายเป็นต้นทางของคลื่นหลายลูก ที่ส่งพลังต่อไปถึงใครอีกหลายคน คุณไม่ใช่แค่ผู้เริ่มต้น คุณคือนักรบทอฝันผู้ปลุกจักรวาล ด้วยแรงกระเพื่อมจากหัวใจของตัวเอง ถ้ามีใครถามว่าคุณเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง คำตอบอาจไม่ใช่ชื่อคอร์สหนังสือหรือโค้ชคนไหน แต่มันคือเช้าวันหนึ่ง ที่คุณลุกขึ้นมาขยับเล็กๆ โดยไม่มีใครรู้ ไม่มีเสียงตบมือ ไม่มีแม้แต่เหตุผลที่ชัดเจน นั่นคือวันแรกที่คุณปล่อยคลื่นแรกออกไป และนั่นคือวันที่จักรวาลเริ่มฟัง ไม่ใช่เพราะคุณเสียงดัง แต่เพราะคุณสั่นไหวด้วยพลังของตัวเอง คลื่นแรกไม่ใช่จุดเริ่มของความฝัน แต่มันคือจุดเริ่มของแรงจริง ที่ค่อยๆพาคุณเข้าใกล้ความฝันทีละนิดทีละนิด โดยไม่หายไปกลางทาง นักรบทอฝัน ผู้ไม่รอให้โลกเปลี่ยน แต่เลือกเปลี่ยนการนิ่งเฉยให้กลายเป็นแรงเคลื่อนไหว คลื่นแรกที่คุณสร้างวันนี้อาจไม่เปลี่ยนโลกทันที แต่เชื่อเถอะว่ามันจะเปลี่ยนทิศทางของคุณอย่างไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย ปล่อยคลื่นนั้นออกไป แล้วเดินต่อในจังหวะของคุณเอง เราจะเจอกันในคลื่นถัดไป บนเส้นทางที่คุณเป็นผู้ปลุกมันขึ้นมา พบกันในวันที่ 13 นักรบผู้รักษาคลื่น อย่าปล่อยให้แรงขยับแรกจางหายไป เพราะปลุกแล้วไม่พอ คุณต้องรู้วิธีการสร้างหรือรักษาโมเมนตัมให้อยู่กับคุณนานพอ จนกลายเป็นพลังชีวิตจริง แล้วพบกันค่ะ นักรบผู้กล้าส่งคลื่นแรกให้โลกได้ยิน